สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir โฟร์ Over Top Up นะครับ รู้ไหมว่าตอนนี้ทางร้านรับเติมทุกแพ็คของเกม mir โฟร์ เลยนะ ใครที่กำลังติดปัญหาในการหาทองรายสัปดาห์เพื่อบริจาคเข้าแคน สามารถทักไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน สวัสดีชาว mir โฟร์ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะ มาวันนี้ผมจะมาทำสิ่งที่ยังค้างคาอยู่สำหรับตัวละครของผม เพราะว่ามันยังมีอีกหลายระบบเลยนะ ที่ผมยังค้างไว้อยู่แม้แต่สภาวะร่างกายนะครับ มันก็ยังเป็นขั้น เก้า อยู่คนอื่นเข้าไปขั้น สิบ กันหมดแล้ว แล้วก็ในส่วนของคัมภีร์โบราณ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการยัดเจ้าตัวเนี้ยเนี่ยชิ้นส่วนมายา เดี๋ยวจะไปดึงจากพาไปช้อปปิ้งใน Exd แล้วก็ดึงมาลงนี่เลย มันจะได้เสร็จไวๆ เพราะถ้าให้หาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าชาติไหนมันจะหามาได้นะ <laughs> หาค่อนข้างยากพอสมควรเลยนะ และนอกจากสภาวะร่างกายแล้วยังมีพลังจี้ที่ผมยังไม่ได้อัพอีกนะดูดินี่เห็นไหมค้างไว้เต็มเลยเนี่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 ยเพราะว่าพลังงานเนี่ยมันไม่พอ แล้วเดี๋ยววันนี้จะลองอัพท่าอึ่งอ่างด้วย เห็นมีคนบอกผมนะครับว่าท่าอึ่งอ่างเนี่ยถ้ายิ่งอัพได้เยอะ จะทำให้ตัวละครนี่เก่งขึ้น ยิ่งแบบเลื่อนขั้นขึ้นไประดับสี่ระดับห้าแบบนี้เหมือนใส่ของทองหนึ่งชิ้นเลยอะประมาณนั้นเลยนะครับ ยังไงลองดูกันได้นะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปที่ตลาด Exd กันก่อน อ่ะแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าของ mir โฟร์เรียบร้อยแล้วนะ สิ่งที่ผมจะทำการดึงนะครับก็คือเจ้าชิ้นส่วนมายา ทีนี้ชิ้นส่วนมายาที่ผมยังขาดอยู่ก็จะเป็นในส่วนของสีฟ้าเราก็ทำการกรองข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการเลือกไปที่ราคาต่ำที่สุด เพื่อที่จะได้ดูว่า เอ๊ะ อันที่มันต่ำที่สุดเนี่ย มันราคาประมาณกี่เหรียญ ซึ่งผมตอนนี้ถอนออกมาทั้งหมด ยี่สิบ เหรียญแล้วนะ มีต้นทุนอยู่ ยี่สิบ เหรียญ หลังจากดึงนี่เสร็จก็จะไปดึงสมุนไพรด้วย เพราะว่าถ้าให้หาก็คงอีกนานไม่รู้ชาติไหนนะครับจะได้ จนเขาแบบอัพกันไปหมดแล้วอะขั้นสิบอะผมยังแบบยังไม่ได้อัพเลย จะมีชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ที่ผมยังขาดอยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการดึงชิ้นนี้เลยแล้วกัน นี่นะ ป้าบ ซื้อ โป๊ะ อ๋อเนี่ย ถ้ามันเกิดความล้มเหลวในการซื้อขึ้น อย่าลืมมาเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะครับ เนี่ย ให้เป็นภาษา English นี่ หลังจากเราเปลี่ยนเป็นภาษา English แล้วเราก็จะสามารถซื้อได้ตามปกตินั่นเอง นี่นะ แล้วก็มากรองเป็นข้อมูล low price นี่ แล้วก็ไปที่ไอตัวเมื่อกี้ เพราะว่าผมทำการเซฟรูปมาแล้วไงว่า <laughs> ตัวไหนที่ยังขาดอยู่บ้าง นี่นะก็จะมีตัวนี้ แล้วก็กดซื้อเลย purchase อ่า ได้มาแล้วชิ้นที่หนึ่งนะครับ นี่มันก็จะมาอยู่ที่คลังของเรา หลังจากนั้นเราก็กลับไปที่เดิม นี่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 มันจะมีตัวเจ้ากวางตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อ่าเดี๋ยวผมทำการดึงกวางเลยแล้วกัน Purchase ชิ้นที่สองทำการซื้อสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ไปซื้อชิ้นที่สามกันต่อเลย เฮ้ยป้ายนี้ป้ายนี้ ใช่ใช่ป้ายนี้ หนึ่งจุดสอง โอเคปาบ Purchase อ่าชิ้นที่สามเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ไปที่ชิ้นที่สี่กันต่อเลย นี่ดอกไม้ดอกไม้ทุกคน โอเค ชิ้นที่สี่ Purchase ชิ้นที่สี่ซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เข้ามาเรียบร้อย เดี๋ยวผมดูกันนะว่ามีอีกกี่ชิ้นที่ผมจะต้องซื้อ ไป เดี๋ยวเราไปช็อปกันต่อ เดี๋ยวนะ ดอกไม้ได้แล้ว เออ อันนี้ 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 สีเขียวนี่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  อันนี้ อันนี้ผมยังไม่มี นี่เอา อันนี้ชิ้นที่ห้านะครับ Purchase ชิ้นที่ห้าซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ไปที่ชิ้นที่หกกันเลย ทีนี้นี่นี่นี่มันน่าน่าน่าจะใกล้ถึงแล้วมั้ง ใช่ไหมเพราะว่ามันเริ่มเป็นหนึ่งหนึ่งเหรียญแล้วอะมันไม่น่าจะแพงเกินกว่านั้น นี่ไงทุกคนเจอแล้วเจ้าเหรียญตัวนี้ โอเค อันนี้คือชิ้นที่หกนะ Purchase อ่า ชิ้นที่หกซื้อสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่งไป ไปต่อกันที่ชิ้นที่เจ็ดนะครับ อ่า เจอแล้วนะครับ ชิ้นที่เจ็ดจะเป็นเจ้าสร้อยคอตัวนี้แหละ ทำการกดซื้อเลยแล้วกัน จึ๊บ Purchase ไปต่อกันที่ชิ้นที่แปดกันเลย และแล้วก็เลื่อนมาเจอชิ้นที่แปดที่ผมต้องการจะทำการซื้อแล้วนะ นั่นก็คือเจ้าป้ายหยกตัวนี้นั่นเอง นี่เลย เราก็ทำการกดซื้อนะครับ Purchase ชิ้นที่แปดซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นมันก็จะเด้งมาที่กระเป๋าของเรานั่นเอง ไปต่อกันที่ชิ้นที่เก้ากันเลย ในที่สุดก็เจอจนได้สำหรับชิ้นสุดท้ายของวันนี้ นั่นก็คือเจ้าเหรียญพระจันทร์นี่แหละ ตัวนี้แพงพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกดซื้อเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราไปซื้อสมุนไพรแดงกันต่อ Purchase ชิ้นสุดท้ายซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ เอ อี เอ็กซ์ ดี เหมือนเดิม แล้วก็ไปซื้อสมุนไพรแดง เพราะว่าจะทำการอัพสภาวะร่างกายขึ้นมาเป็นขั้นสิบนั่นเอง นี่นะเราก็เลือกไปที่สมุนไพร มันจะชื่อ อ่า เออ โอเค ตัวนี้แหละ เราก็เลือกที่ราคาต่ำที่สุดนะครับ แล้วก็ทำการกดซื้อเลย จะซื้อทั้งหมดสามชนิดด้วยกัน ปาบ Purchase สมุนไพรกล่องแรกซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็ไปที่ อี เอ็กซ์ ดี อีกรอบ นี่ แล้วเราก็เลื่อนลงมาครับ หาสมุนไพรตัวต่อไป นี่นะ ตัวต่อไปมันน่าจะชื่ออะไรอะ herb herb นะ herb herb เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันเป็น herb leaf box ใช่ไหม ต่อไปจะเป็น herb root box นี่เจ้าตัวนี้นั่นเอง จากนั้นทำการกรองราคาให้เรียบร้อย แล้วก็กดซื้อเลย Purchase แล้วเราก็ซื้อกล่องสมุนไพรตัวที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็กลับไปซื้อชิ้นที่สาม ซึ่งมันน่าจะชื่อว่าเห็ดหลินจือ เห็นหลายๆคนบอกว่าเจ้าเห็ดตัวนี้นะ มันเป็นเห็ดที่ค่อนข้างจะแรมากๆ และมันหายากๆมากด้วย นี่แต่มันดันถูกที่สุดอะทุกคนดูดิ โอ้โห สองจุดศูนย์แปด ถูกกว่าเจ้าสองตัวเมื่อกี้อีกอะ โอเค ผมจะทำการกดซื้อแล้วนะ Purchase แล้วเราก็ทำการซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ของครบหมดแล้ว จากนั้นเรากลับเข้าไปที่เกมกันดีกว่า ไปดูว่าจะสามารถอัพอะไรได้บ้าง อ่ะ แล้วตอนนี้เราก็กลับมาที่เกม mir 4 เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะสามารถอัพอะไรขึ้นไปได้บ้าง แน่นอนว่าของที่เราได้มานะ มันจะไปอยู่ในคลังของ X draco นั่นเอง นี่เลยทำการดึงออกมานะครับ แล้วก็ดึงออกมา ดึงออกมา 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 ดึง อึด ดึง นี่ นี่ แล้วก็สมุนไพรอีกสามอัน ปาบ ปาบ อืม อืม ครบนะครับ ครบแล้วนะ หลังจากนั้นเราไปที่คัมภีร์โบราณนี่เลย อันแรกนะครับ ใส่เข้าไป เอ้ย เอ้ย เอาไว้ เอ็ก draco เอ้ย นี่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ยัดเข้าไปอีก เอ้ย ตาบ นี่ ได้มาอีกแล้ว ยัดลงไปอีก นี่ ชิ้นที่สาม เอ้ย นี่ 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 ชิ้นที่สี่ เอาอีก นี่ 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 ได้มาอีก ชิ้นที่ห้า เอ้ย เอา เอ้ย เออ ได้มาอีก ได้มาอีก บอกแล้วว่าถ้าเป็นพวกชิ้นส่วนมายาเนี่ย status มันค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะ คุ้มกับสิ่งที่ลงทุนไปอยู่นะครับ อืม ยัดลงไปอีก นี่ นี่ ยัดลงไปอีก ยัดได้อีก นี่ เอา เอ้ย เออ ขึ้นไหม ขึ้นไหม นี่ ยังยัดได้อีกนะครับ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ อืม นี่ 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 เป็นไงล่ะ หมดแล้ว เดี๋ยวพวกนี้ขอเก็บก่อนนะ เก็บตังก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมายัดรอบหน้าอีกละกัน ทีนี้เราไปดูในส่วนของการขึ้นสภาวะร่างกายขั้นสิบดีกว่า ถ้าใครไม่อัพคุณจะติดพิชิต พิชิตในที่นี้หมายถึงว่าตรงนี้นะ หัวข้อต้นไม้พันปีเนี่ย มันจะบังคับให้เราอัพสภาวะร่างกาย เห็นไหม ถ้าคุณไม่อัพขึ้นมาเป็นขั้นสิบ คุณก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องอัพนะครับ การอัพพวกนี้สามารถอัพเรียงแบบนี้ได้เลยนะ เอาเป็นสภาวะร่างกายเนี่ยเป็นหลักก่อน เพื่อให้สามารถปลดพิชิตในชั้นต่อๆไปได้ หลังจากอัพสภาวะร่างกายเสร็จแล้วก็มาดูว่าพลังชีพเล่มไหนที่มันมีความสำคัญมากที่สุด แต่ผมบอกเลยนะว่าถ้าเป็นพลังชีพนะครับ ให้อัพพวกนี้ให้ให้ตันอยู่ที่สิบก่อนก็ได้ แล้วก็ข้ามมาอัพอึงอ่างเลย อึงอ่างเนี่ยจะทำให้คุณเก่งขึ้นมากๆ ทั้งตีแรงขึ้นแล้วก็ถึกขึ้น ทีนี้มาดูนะผมจะทำการปลดสมุนไพรออกมาทั้งหมดสามอัน เฮ้ยถ้าเอามาขายเป็นทองเนี่ยได้เยอะมากๆเลยนะดูดิ ติดขายร้อยต้นนะทุกคน ป้าบ โอ้โห เออป้าบนี่ ครบแล้วนะหลังจากนั้นเราก็ไปที่สภาวะร่างกายอัพขึ้นเลย นี่ตันแล้วหนึ่ง แล้วก็อ่ะอันนี้ก่อนละกันพลังป้องกันกายภาพ พอไหมเนี่ยพอไหมเนี่ยพอไหมพอไหมเอ้ยเอาสี่สิบสอง เอ้ยพอไหมวะสี่สิบสามเอ้ย สี่สิบสี่ โอ้ยขาดอีกเก้าอันโอ้โหพอไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย พอไหมทุกคนผมว่าเอ้ยพอว่ะพอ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 อยู่พออยู่ เฮ้ยขาดอีกเจ็ดอันเอาเจ็ดอัน มันใช้สี่สิบเก้าไง นี่เอาเอาวะเอ้ยนี่นี่นี่เอาทุกคนทีนี้มันจะมาติดตัวนี้นะนี่ <laughs> อีกตั้งกี่ขั้นเนี่ยโอ้ยอีกห้าขั้น เฮ้ยอย่างเยอะว่ะพอไหมเนี่ยไม่น่าจะพอนะ โอ้ยเอาไงดีเอาไงดีเอ้ยเอ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ นี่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 อัพขึ้นไป เอาเอาขึ้นไปอีกนี่เอาขึ้นไปหมด เอา หมดยังน้ำอมฤตน่าจะหมดก่อนนะครับเดี๋ยวผมทำการแลกน้ำอมฤตก่อนละกัน เออมันสามารถเอาอะไรแลกได้บ้างเออรูปปั้นมังกรเอายัดไปเลย นี่ จากนั้นทำการเปิดออกมาดูซิได้เท่าไหร่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าอัน ป๊าบโอ้เอา ทำไมมันใช้ได้ทีละร้อยเองอะสูงสุดอืม เอา เดี๋ยวนี้มันเปิดได้ทีละร้อยแล้วเหรอ เอาเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันเปิดได้ทีละร้อย แต่ก่อนมันทำไมเปิดได้หมดเลยวะ อะไรเนี่ย ต้องมานั่งเปิดแบบนี้ทีละร้อยเหรอเนี่ย เฮ้ย ขนาดกดสูงสุดแล้วก็ไม่ได้นะ เนี่ยสูงสุดก็ได้หนึ่งร้อย โอ้โหมันปรับตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> เฮ้ยแต่ได้คุ้มอยู่นะเนี่ยเอามังกรฟ้ามาแลกเนี่ย ทุกทีผมจะแลกแป้งนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยได้ตีของแดงมันก็เลยยังค้างอยู่ยังพอมีเหลืออยู่บ้าง เราก็ไปที่สภาวะร่างกายแล้วก็ดูซิว่ามันจะอัพขึ้นมาได้เท่าไหร่ อึบอึบอึบนี่ สามร้อยสิบสามป้าบ มีแต่แก่นพลังงานนี่แหละมันจะหมดก่อน เออหกเจ็ดสิบเจ็ดต้นเอาเอาว่าพอไหมทีนี้เราต้องไปซื้ออันนี้อีกนะที่ร้านค้าห้วงเวลา มันขาดอยู่เท่าไหร่วะเนี่ย เอาซื้อมาหนึ่งร้อยเลยละกัน ดูซิพอไหม เออหนึ่งร้อยนะ จากนั้นไปที่สภาวะร่างกายเหมือนเดิม ป๊าบ พอไหม ป๊าบโอ้โหอีก ปาบอืม ขาดอีกสองอ่ะ โอ้โหเยอะนะเนี่ยทุกคนแบบนี้ผมต้องไปซื้อในตลาดแน่เลยอ่ะ มันขาดอีกกี่ต้นเนี่ย ที่แน่ๆสามต้นเราต้องไปที่ตลาดนะครับแล้วก็ไปที่สมุนไพรผมได้ทำการล็อกไว้ไหม ไม่ได้ล็อกไว้ นี่นี่นี่ทุกคนสมุนไพรมันอยู่ตรงนี้ เจ้าต้นนี้เองป๊าดขนาดซื้อในตลาด Exd ยังไม่พอนะโอ้โหสุดยอดจริงๆเอ๊ะแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาสีเขียวเนี่ยมันจะได้ถูกกว่านั้นไหม นี่นะครับโอ้โหเอาแต่มันจะเปลืองพลังงานไง อืมร้อยห้าสิบพอไหม เอาผมว่า เก้าพัน ต้นไม่รู้จะพอไหมเนี่ย เอาเอานะครับผมจะทำการตีขึ้นมาอีกรอบ ดูที่พอไหมแล้วก็ไปซื้ออันนี้อีก เอ้ยพอไหมเนี่ย อีกห้าสิบอัน เอาซื้อจนหมดเลยแล้วกัน ปาบมาเอาให้เอาให้ขึ้นขั้นสิบให้ได้แล้ววันนี้ ไม่ขึ้นไม่ยอมอืม อีกสามต้น เอา ปาบ เอาหนึ่งสองสามนี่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 ได้แล้วนะ ปาบโอ้สี่สิบเก้าต้นพอไหมเนี่ยพอไหม อืมเอ้ยเก้าสิบต้นสี่สิบเก้าสี่สิบเก้า เออเอ้ยพอว่ะทุกคนขึ้นขั้นสิบได้แล้วเอ้ยเฮ้ยดีใจเอ้ยเอ้ยเอา เฮ้ยทีนี้เหลืออันนี้ว่ะ พอไหมเนี่ย อีกสิบเก้าอันสิบเก้าอัน สิบเก้าพอไหมไม่พอเอา ท่านอัพจากอันนี้ สิบเก้าอันเก้าอันเก้า อีกเก้าสิบใช่ไหมเก้าสิบนะครับนี่ เก้าสิบ อ่ะ พอไหมสิบเก้า นี่สิบเก้านะครับ จากนั้นอันนี้อีกสิบอัน สิบอันเอาสิบอัน พอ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 ว่ะพอว่ะ นี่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 เฮ้ยทุกคนสามารถเลื่อนขั้นเป็นขั้นสิบได้แล้วแล้วก็ปลดพิชิตได้ด้วยนี่โอ้โหมันเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะมีหน้าละพวกระดับ top ๆนะมันมันถึงเก่งเก่งจริงๆการอัพสภาวะร่างกายขึ้นไปแบบมันได้ status แบบครบถ้วนมากจริงๆนะดูนี่นะครับทุกคนเห็นไหม เออ หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปดูที่พลังชีพลังชีสามารถอัพอะไรขึ้นไปได้บ้างอย่างแรกเลยนะที่ผมจะอัพคือเจ้าเจ้าตัวนี้แหละเพราะมันมีเยอะไงเอา อัพลงไปนะครับนี่เฮ้ยแต่ว่ามันใช้พลังงานค่อนข้างเยอะเลยนะ เอาเป็นหลบหลีก critical ก่อนดีกว่า <laughs> ดูนี่นะทุกคน เฮ้ย แต่ว่า เอ้า อันนี้มันต้องใช้ อ๋อ ถ้าเป็นระดับ ห้าสิบ ขึ้นไปใช่ไหม เดี๋ยวนะ ถ้างั้นผมทำการอัพเจ้าตัวนี้ก่อนละกัน หลบหลีก critical นะครับ เพราะว่ามันมีเยอะสุดไงเม็ดขาวๆเนี่ย สี่สิบหก เฮ้ย แต่ว่าเราพลังงานมันจะพอไหม สี่สิบเจ็ด นี่ สี่สิบเจ็ด แล้วนะ ต่อไปเป็น สี่สิบแปด เออ พอไหม นี่ สี่สิบเก้า อืม เอา พอไหม ไม่พอนะครับ เราต้องไปกดซื้อพลังงานอีกนะนี่ ดูทรงแล้วเนี่ย ซึ่งพลังงานในนั้น โอ้โห ผมว่ารอบนี้ผมจะต้องดึงสีแดงนะพลังงาน รอบก่อนหน้านี้เคยดึงสี สีเขียว ไอ้สีฟ้าไปแล้ว แล้วมีหลายคนทักนะครับ <laughs> ทำไมคุณไม่ดึงสีแดงเลยจะได้จบจบ โอเค รอบนี้นะครับ มีสตินะ มีสติ นี่ดึงมาเรียบร้อยสีแดงนะครับ จากนั้นทำการเปิดใช้งาน อ้าว อิหยัง อ๋อ โอเค <laughs> กดผิด อ่า ทีนี้ไปที่ โอ้ ปลดพิชิตก่อนแล้วกัน นี่นะทุกคน เมื่อกี้เราอัพสภาวะร่างกายขึ้นมาเป็น อันนี้เราใช่ไหม สิบ เราต้องทำการปลดพิชิตก่อน โอ้โห รอถึง ยี่สิบหก วันกันเลยทีเดียว ว่าแต่มันได้อะไรขึ้นมา ป้องกันกายภาพ ว้าย ไม่ได้เพิ่มอะไรขึ้นเลย ทีนี้เราก็ไปที่พลังชีพเหมือนเดิม เอา อัพเจ้าตัวนี้ให้มันเป็นสิบ ป๊าบ นี่ จากนั้นเดี๋ยวผมจะทำการ เอ้ย อย่าพึ่งดีกว่า อัพพวกนี้ต่อนะครับ ดูนี่นะ หลบหลีก หลบหลีก เอาหลบหลีก เออ หลบหลีก ห้าสิบ แล้วนะ หลบหลีก จากนั้นเป็น critical ป๊าบ นี่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด นี่ นี่ อ่า ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวดูว่า เฮ้ย มันสามารถ โอ้ เหลือ สองแสน นะครับ สองแสน เอ้า ยังไง จะใช้จนหมดเลยหรือไม่ ทำการสร้างขึ้นมานะครับ ดูดิว่ามันมีเยอะไหม เอ๊ะ เจ้าตัวนี้ โอ้โห มีเยอะพอสมควร แต่ว่าถ้าสร้างนี่ก็คือ เอา โอเค น่าจะพอได้อีกอันหนึ่ง นี่ เอา อัพเข้าไป ป๊าบ อืม เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ นี่ โอ้ โอ้ เหงื่อตกเลยท่านผู้ชม คือ <laughs> เป็นเกมที่ค่อนข้างจะดูดทรัพยากรในกระเป๋าเนี่ยมากพอสมควรเลยนะ <laughs> ดูนะครับว่าเฮ้ยหลังจากเราอัพขึ้นไปแล้ว ซี พี พุ่งขึ้นมานิดเดียวเองอะแล้วก็อันดับคัมภีร์นะครับ อันดับคัมภีร์ตอนนี้ขึ้นมาเป็น สี่ร้อยสอง แล้วนะ ใส่เข้าไปเมื่อกี้อาจจะต้องรอรีห้าทุ่มนะครับ มันถึงจะขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็สิ่งที่ผมจะทำการอัปเกรดขึ้นมาอีกหนึ่งอย่าง แต่ว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับโชคชะตา ดูว่าลูกประคำมังกรฟ้าจะมาหรือไม่นะครับ รวมไปถึงชิ้นส่วนมายานะ ไปไปดูเราไม่ได้สุ่มพวกนี้นานมากๆแล้ว ดูนะครับเราก็ไปที่การอัญเชิญ จากนั้นไปที่ลูกประคำมังกรสามรอบไปหลังจากที่ดองมานานพอสมควรเลยนะ มันไม่ค่อยมีเวลาได้ทำนะครับ แล้วรอบนี้โอเค จัดเต็มไปเลย เฮ้ย มาแล้วทุกคนสีฟ้าแบบนี้ก็ขึ้น artifact ได้เลยอะนี่มาแล้ว โอ้โห โอ้ยน้ำตาจะไหลกว่าจะได้นะครับ รอบที่แล้วสุ่มไป สามสิบใบแล้วมันไม่ได้นะมาอีกแล้วทุกคน แบบนี้ก็ขึ้นชิ้นที่สี่ได้ดิ โอ้โห โอ้โห อีกหนึ่งรอบนะ อืมแต่แต่แต่ ตึม เอามาอีกไหมหนึ่งรอบ โอ้โห เฮ้ยแค่นี้ก็ดีมากๆแล้วนะสองอันนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ชิ้นส่วนมายา น่าจะอยู่ที่อันนี้นะครับสองรอบ โอเค ไป เดินทาง ตึม อืม โอเค ไม่มีฟ้านะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปลงคัมภีร์ก็ได้สีเขียว เพราะมันยังมีที่ว่างให้ลงอีกเยอะเลย มาไหมอือโอ้โห ทุกคนสีฟ้ามาสองอันเลยอ่ะ โอ้โห ตาลุกวาวเลยนะครับตอนนี้ อืม ขอให้เป็นตัวที่สามารถลงคัมภีร์ได้เถอะป๊าบ อืม เอารอบนี้ทำไมมันดวงดีอย่างนี้ มันน่าจะดวงดีแบบนี้ทุกรอบเลยนะ อืม นี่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  มีตัวที่สามารถอัพลงคัมภีร์ได้ไหม โอ้ยทุกคน ถ้ารู้อย่างนี้นะ ไม่ไปกดใน X draco หรอก <laughs> เสียเลย โอ้โห อะไรเนี่ย อืม โอ้ ผมจำได้นะครับ อันนี้สามารถลงคัมภีร์ได้ว่ะ นี่ ยัดลงไปนะครับ ยัดลงไป ยัดลงไป อืม อันไหนอีก อันไหนอีก อันนี้ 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 อันนี้ยัดแล้ว เฮ้ย อันนี้ยัดได้ว่ะ ยัดได้ โอ้โห นี่นี่นี่ยัดได้ แต่ว่ายังขาดพระอาทิตย์นะครับ เอ้า ยัดลงไป อ่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ตอนนี้แคลนของผมยังทำการรับสมาชิกเพิ่มอยู่นะ แต่ว่าช่วงนี้มันมีสงครามนะครับ ใครที่อยากมาทำสงครามที่นี่ก็สามารถที่จะมาได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าสงครามเนี่ยจะยืดยาวไปอีกแค่ไหน และตอนนี้แคนของผมก็โยนแบบ โยนเนี่ย โยน war clan เนี่ย พวกนี้นะครับ คือผัดผัดกันโยนน่ะพูดง่ายๆเพราะตอนนี้ผมมีสี่ clan ก็เลยแบบอ่ะโยนกันไปคนละ clan คนละ clan นะครับรับหน้าที่กันไป ส่วน clan ผมเนี่ยก็คือรับหน้าที่ดูแล clan นี้นะครับ ส่วนแดงๆพวกนี้คือเขาโยนใส่ผมนะ แต่ผมโยนใส่แค่ clan นี้ clan เดียว <laughs> ใครที่อยากมาก็มาได้นะครับ ตอนนี้ bus pink in your area เนี่ยก็ยังว่างอยู่ bus white ก็ยังว่าง bus red ก็ยังว่างรวมไปถึง bus blue bus blue นี่นักฆ่ามือฉกาจอยู่ในนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย ใครที่อยากมาก็สามารถที่จะมาได้นะครับ คนไทยเกือบ สองร้อย คนนะอยู่นี่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว bye bye